ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย การประเมินผลการปฏิบัติงานการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 3 รายนางสาวปวิศราเย็นวัฒนา ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาวปวิศราเย็นวัฒนา ตำแหน่งครูผู้ช่วย เกิดเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2532 เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ 70 หมู่ 6 ตำบลตาลโกน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร รหัสไปรษณีย์ 47240 ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2544 จบการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านจำปาศิริราช พุทธศักราช 2550 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนมัธยมวาริชภูมิ พุทธศักราช 2555 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล มหาวิทยาลัยราชมงคลวิทยาเขตสกลนคร พุทธศักราช 2561 จบการศึกษาประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ด้านที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1.1 วินัยและการรักษาวินัย แสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน เช่น การพูดจาไพเราะ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ยึดหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาในการดำรงชีวิต 1.2 คุณธรรมจริยธรรม ได้ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ เพื่อนร่วมงาน และบุคลากรอื่นๆ 1.3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม พร้อมกับติดตามความรู้ใหม่ๆ ด้านวิชาการและวิชาชีพ เพื่อเป็นการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาบุคลิกภาพของตนเอง ให้มีความเชื่อมั่น มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับบุคลากรและบุคคลทั่วไป สามารถสื่อสารสร้างสัมพันธภาพอันดีได้เหมาะสมกับบทบาทหน้าที่ของตนเองและบริบทของสถานศึกษา 1.4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความสุขของตนเองในปัจจุบันและอนาคต 1.5 จิตวิญญาณความเป็นครู ได้ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำและจัดหาสื่อ จัดกิจกรรม โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ละทิ้งการสอนกลางคัน มีการปรับปรุงพัฒนางานการสอนอยู่เสมอ 1.6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู มีความศรัทธาในวิชาชีพครู และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพครู แสดงออกด้วยความชื่นชมและเชื่อมั่นในอาชีพครู ตระหนักถึงอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีเกียรติ มีความสำคัญ และจำเป็นต่อสังคม พึงปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจและภูมิใจ รวมทั้งปกป้องเกียรติภูมิของอาชีพครู เข้าร่วมกิจกรรมและสนับสนุนองค์กรวิชาชีพครู ด้านที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 2.1 การจัดการเรียนการสอน ได้ศึกษาเล่มคู่มือ หลักสูตร และเล่มหลักสูตร การวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ตัวบ่งชี้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และหลักสูตรสถานศึกษา ได้ศึกษาเพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยได้จัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียน 2.2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ได้ตกแต่งห้องเรียน จัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียน ให้มีบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ความสนใจ อำนวยความสะดวกต่อการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน ทำให้เกิดกระบวนการคิดและลงมือปฏิบัติจริงของผู้เรียน 2.3 การพัฒนาตนเองหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง 2.4 การทำงานเป็นทีม ให้ความร่วมมือในการทำงานกับเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดี โดยการเข้าร่วมประชุมเพื่อวางแผน ปรึกษาหารือรับฟังให้ข้อเสนอแนะ และลงมือปฏิบัติเพื่อให้งานนั้นออกมาสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ 2.5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากงานบริหารทั่วไป เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เช่น กลุ่มงานอำนวยการ ได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้ากลุ่มงานอำนวยการ สนับสนุนและอำนวยความสะดวกเอื้อเฟื้อให้การบริหารงาน การจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยของกศน.อำเภอส่องดาว เป็นไปตามนโยบายและบรรลุวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ได้ใช้ภาษาในการสื่อสารที่สุภาพชัดเจน ทั้งเป็นผู้ฟังและผู้พูดกับคณะครู บุคลากร ผู้เรียน และบุคลากรอื่น ๆ ให้สามารถเข้าใจรับรู้ในเรื่องเดียวกันได้ และมีการนำเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ ใช้ในการทำงานติดต่อสื่อสารเพื่อให้งานประสบความสำเร็จ และได้มีการจัดทำสื่อเพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าใจในกระบวนการการเรียนรู้เป็นอย่างดี ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน